สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้นะคะลูกค้า Toyota Legender ค่ะ 2.4 ขับ 2 ปี 2022 นะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะเพียง 1,250,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ black top หลังคาดำเนาะตัวกระจังหน้าสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็มีแต่งนะคะคำว่า Legender แบบนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัว ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED ออกโรงงานนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยาง ดันลอปปี 2022 นะคะ ปีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ ตัวแม็กซี two-tone นะคะ ขอบ 20 ออกโรงงานค่ะ ตัวกระจกมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ตัวกล้องมองข้างมีให้นะคะ ในส่วนของที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็ตัว parking sensor รอบคันนะคะ ตัวปุ่ม engine start หรือว่าปุ่ม push start มีให้นะคะ ทางด้านของตัว พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นะคะ มีเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ cruise control ปรับความเร็วคงที่ก็มีให้นะคะ แล้วก็ตัว paddle shift นะคะ ในส่วนของเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 29,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ ตัวนี้หน้าจอ Android นะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวแอร์เป็นออโต้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นออโต้เช่นกันนะคะ มี Eco Mode Power Mode แล้วก็ตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดนั่นเองนะคะ ลูกค้านี้ก็เป็นตัวโฉม ใหม่นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวเพจอยู่ตรงเสานะคะ ปี 2022 เนาะ ภายในนะคะ 2.4 เขาก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารก็มีที่ชาร์จแบตให้นะคะ แล้วก็ด้านบนเพดานก็มีแอร์ราวให้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าสภาพสะอาดสะอ้านนะคะรถเพิ่งเข้ามานะคะ ได้เป็นรถบ้านอีกเช่นเคยนะคะ ตัวชุดยางอะไหล่เขาอยู่ครบนะคะ แล้วก็ตัว กล้องมองหลังมีให้ค่ะ ตัวฝาท้ายสามารถเปิดปิดออโต้ได้เลยนะคะ ภายในก็ได้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าภายในกว้างขวางนั่งสะดวกสบายเนาะตัวแอร์ราวมีให้รอบคันนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วก็ตัวเพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ได้เป็นตัวเครื่อง 2.4 นะคะ ลูกค้าดีเซลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังไฟเลี้ยวเขาเป็น light guiding นะคะ เรียงเส้นให้สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในด้านนี้กันบ้างนะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้าเบาะหนังนะคะ แล้วก็ยังได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆนะคะ ตอนนี้ที่เดียวเรามีกว่า 20 คันเลย29 คันเลยนะคะสำหรับตัว Toyota New Fortuner นะคะ ลูกค้าสนใจเป็นคันไหนรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ โทรสายโดยตรงค่ะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร 065 ค่ะ 549 ค่ะ 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ